กลุ่มบริษัทภิรัชบุรี หรือ BBG เปิดตัว BEAT Active ซึ่งเป็น Sport Entertainment สุดพรีเมียม ด้วย 55 กิจกรรม บนพื้นที่กว่า 10,000 ตารางเมตร พร้อมจับมือกับ THAI FIGHT เปิดตัว Thai Fight Physports ในช่วงปลายปีนี้ เดินหน้าจัดการแข่งขันมวยไทยคาดเชือกระดับสากล Thai Fight League รองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ตอกย้ำความสำเร็จจากยอดขายบัตร Early Bird SOLD-OUT ในงานมหกรรมท่องเที่ยวไทย พร้อมสำหรับนักเรียน การจัด Team Building นักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ รวมถึงเปิดรับพันธมิตรทางธุรกิจที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างคอมมูนิตี้เพื่อสุขภาพทั้งร้านค้า ร้านอาหาร บริการ รวมถึงร่วมกันสร้างแบรนด์ควบคู่กับกิจกรรมในโครงการ
คือมันครบทุกอย่างสำหรับเกรซนะ พอรู้ว่ามีที่นี่ก็คือดีใจมากเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคที่เดียวมันแบบมันเป็น one stop service มันจบเลยสำหรับเรื่องของกีฬาการออกกำลังกายหรือว่า adventure ต่างๆเกรซว่าแบบหลาย ๆ คนก็คงจะชอบเหมือนกันโดยเฉพาะแบบผู้ชายหลาย ๆ คนน่าจะแบบ happy อะมาที่นึงแล้วได้ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสะดวกด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งรู้สึกว่าอุ้ยฟินดีมาก บอกเขาแล้วว่าเจอแน่เลยเจอฉันสิงอยู่แถวนี้แน่นอนฝากด้วยนะคะกับ BEAT Active นะคะเกรซเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เป็นแบบเป็นชาว active เหมือนกับเกรซเนี้ยก็น่าจะชอบที่นี่รวมถึงคนที่ใครที่รักกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามที่เนี่ยเขามี support ทุกอย่างหมด แล้วก็เป็น one stop service ที่เกี่ยวกับเรื่องของกีฬา adventure อะไรเงี้ยต่าง ๆ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพด้วยก็มากันได้ค่ะ